เดี๋ยวไม่ดู
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อืม
อ่าวันนี้ก็พามาดูเคสทำจมูกด้วยเทคนิค open นะคะ รองปลายกระดูกอ่อนหลังหูนะคะ กับอาจารย์หมอกันนะคะ อ่าอันนี้เป็นหลังทำเสร็จทันทีนะอ่ะ เดี๋ยวแอดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะ จมูกเดิมของคุณลูกค้านะคะ นี่ และดูทรงจมูกตอนนี้ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ใครชอบทรงนี้นะคะ แคปได้เลยนะ คุณหมอคะ
ครับผม
อ่า นี่นะคะ
ครับ
คุณหมอคะ เคสนี้มีปัญหาแบบไหน และคุณหมอใช้วิธีอะไรในการแก้ไขคะ
ทีนี้ก็ มีปัญหาว่าเป็นฮัมเนาะแล้วก็กระดูกแกนกลางคดเกรดเกรดสองเนาะก็ไม่ไม่มากนะกลางๆแล้วก็ก็เลยใช้เป็นแล้วก็กระดูกอ่อนแกนกลางเราดูแล้วว่าน่าจะยาว
อืม ค่ะ
เนาะในเคสนี้เราก็เลยใช้เป็นเทคนิค
ค่ะ
open ผนังกั้นแกนกลางกับหูนะครับ
อืม
เนาะอันนี้ก็มีการตอกตัดฮัมนะครับเนาะตัดกระดูกอ่อนส่วนส่วนบริเวณใกล้ฮัมแล้วก็ตัดกระดูกแข็งแข็งออกนะครับเนาะร่วมกับมีการยืดผนังกั้นแกนกลางเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหูตกแต่งปลายเนาะ
อ่า
นี่ก็จะทำให้ตัวช่วงจมูกเนี่ยยาวขึ้นนะครับ ก็เห็นเลยว่าตัวช่วงจมูกเนี่ยช่วงผนังกั้นแกนกลางเนี่ยยาวขึ้น
อืม
นะคะชัดเจนนะแล้วก็ดั้งคนไข้ก็ดั้งที่หักก็จะดูสโลป นะหวานขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครเน้นว่าอยากได้ยาวนะครับ
อืม อืม
อืม
อ่า นี่นะคะ ทรงก็จะได้ประมาณนี้เลย
ครับ
นะคะ อ่า
ก็เห็นว่าจมูกดูยาวขึ้นนะครับขึ้น
ใช่ค่ะหมอ
นะครับแล้วก็คนไข้ไม่อยากให้ชัดมาก
อ่า
นี่ก็ทำแบบชัดนิดนึงบอกว่า
อืม
ว่าถ้าไม่ชัดเลยมันจะดูเป็นผู้ชายไป
อ่ะ อ๋อ
นะ
เคสนี้สำหรับหมอถือว่ายากไหมคะ
ก็ไม่ยากมากก็ประมาณห้าแต้ม
อ่า
ก็ไม่ไม่ยาก
อืม ใครนะคะที่มีปัญหานะคะ หน้าผากกับจมูกนะคะ เป็นลักษณะแบบเคสนี้เลยนะ ก็คือหน้าผากโหนกทำให้ช่วงบริเวณสันจมูกมันดูหักเนาะ ถ้าใครที่มีปัญหาแบบนี้อยู่อยากได้รับการแก้ไขนะคะ
ใช่
ทักมาสอบถามแอดมินได้นะ อยากได้ทรงสวยๆ อยากได้ทรงไหนก็ทักเข้ามาคุยกับแอดมินก่อนได้นะคะ
อืมครับผม
อืม อันนี้ต้องขอบขอบคุณหมอกันมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้นะสำหรับเคสในวันนี้นะคะ
ครับผมครับ ครับ ครับ
ใครที่ชอบทรงนี้อย่าลืมแคปนะคะ แคปมาถามแอดมินได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ